มาประกวดครั้งนี้น้องคิดว่าได้อะไรมั่งครับ
ก็ได้เยอะค่ะ ได้แบบ เหมือนได้เห็นเทคนิคเพื่อน แล้วก็เหมือนมีวิทยากรมาพูดแต่ละวันก็พูดเกี่ยวกับเรื่องงานศิลปะ
อ๋อมีวิทยากรมาแนะนำนี่อยู่มากี่วันแล้วครับ
อ่า วันนี้ก็อยู่มา วันที่แปดแล้วอะค่ะ
วันที่แปดแล้วอยู่ที่นี่กิน
อ๋อจะพักที่โรงแรมรัตนโกสินทร์
พักที่นี่ป่ะฮะ อ๋อ เหมือนเข้าค่ายเลย แล้วเหลือเวลากี่วันครับเนี่ย
เหลือ เหลือวัน วันนี้แล้วก็พรุ่งนี้วันหนึ่ง แล้วก็มะรืนนี้ก็ตรวจ
คืองานต้องเสร็จแล้วงานนี้อะไรที่กระทบใจน้องให้สร้างงานชิ้นนี้ขึ้นมา
ก็ ก็อาจจะเป็นเพราะอยู่กับเพื่อนผู้หญิงอะค่ะ แล้วแบบเหมือนแบบ เวลาจะออกไปไหนเงี้ย เหมือนแบบเห็นใครสวยกว่าแล้วแบบเอามาพูดกันอะไรเงี้ยกู
มามาเมาส์กัน
กูอยากมีอย่างงี้มั่ง กูอยากได้อย่างงี้มั่งอะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็เลยแบบ เห็นก็เลยดัดแปลงรูปทรงผู้หญิงออกมา แบบว่าเหมือนแบบให้ตัวเองสะดุดหรือว่าเป็นที่สนใจของผู้พบเห็นอะไรเงี้ย
อ๋อคาดหวังอะไรไหมครับ
ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมาก แค่ทำให้เต็มที่
อ๋อโอเคครับโชคดีนะครับนี้ออกแนวอนุรักษ์หรือเปล่าครับ
ก็มันประมาณนั้นนะคะ
ครับ
สะท้อนให้มนุษย์เห็นถึงสิ่งมีชีวิตสิ่งหนึ่งด้วย
อืมอะไรมองภาพนี้อะไรทำให้รู้สึกว่าอยากอยากจะวาดภาพนี้ขึ้นมา
ก็เคยไปสังเกตหลายที่นะคะอย่างเช่นอย่างไปเขาดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
ไปเห็นลิงอย่างเงี้ยค่ะโดนขังอยู่ในกรงหน้ามันก็จะแบบเศร้าๆแต่คนภายนอกที่เขามองเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะเขาก็รู้สึกสนุกกับมันอะ
อือฮึ อืม อือฮึ
เห็นว่ามันน่ารักดีอะไรเงี้ย
อือฮึ
แต่แบบมันก็เป็นสิ่งมีชีวิตสิ่งหนึ่งที่จิตใจของมันมันก็ต้องการอิสรภาพเหมือนกัน
อืมครับนานไหมเนี่ยกว่าจะตัดสินใจเลือกวาดภาพนี้ครับ เห็นสเก็ตไว้หลายหลายภาพ
ทำ thesis เรื่องนี้อยู่อะค่ะตอนจบเทอมที่แล้วก็ทำมาทั้งเทอมก็เลยทำเรื่องนี้ต่อ
อืม เหรอครับ มาเข้าประกวดครั้งนี้รู้สึก ว่าเราได้อะไรบ้างครับ
ก็ได้ประสบการณ์เยอะนะคะ
ที่มันแตกต่าง
ดูจาก เทคนิคเพื่อนๆ
ได้เรียนรู้
กระบวนการการทำงานอะไรหลายๆอย่างเพิ่มขึ้นเยอะเลย
อืม อะฮะ เหลือเวลาอีกสองวัน หวังอะไรไว้ลึกๆในใจหรือเปล่าครับ
ก็ไม่หวังค่ะหวังมาเอาประสบการณ์จากอาจารย์อย่างเดียวกับเพื่อนๆค่ะ
อือฮึ ชอบงานอะไรครับงาน paint หรือว่า
paint ค่ะ
ชอบแนวไหนครับ
ก็ได้ทุกแนวอะค่ะชอบไม่มีไม่มีว่าจะชอบแบบไหนเป็นพิเศษ
อืม แค่งานชิ้นนี้มีเทคนิคอะไรบ้างครับที่เราเลือกมาใช้
มันก็มี paint อย่างเดียวนะคะ
ครับ
paint อย่างเดียว ไม่มีเทคนิคอื่นผสม
<chuckles> เหลืออีกสองวันครับโชคดีนะครับ
ค่ะ